โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม ในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเหมือนเดิมนะครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้ทองลงแต่เช้าเลยครับอาจารย์ครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากประเด็นเรื่องของตัว การที่ข่าวมีการแจ้งว่าเขาจะชะลอเรื่องเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นหรือเปล่าครับ ตัวนี้มีผลกระทบอย่างไรนานแค่ไหนครับ ในมุมมองของอาจารย์พี่หมีครับ
ครับก็มีผลกระทบเลยนะครับมาตรการกระตุ้นที่คาดการณ์กันไว้ที่ว่าจะมาชุดสองที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านล้านนะครับตัวเนี้ยก็กลายเป็นว่าถูกผลักเลื่อนออกไปน่าจะประมาณเดือนมีนานะครับจากที่ประชุมออกมาทีนี้ผมมองว่าตัวเนี้ยมีผลมันจะผลยังไงตลาดอาจจะไม่คาดหวังเล่นข่าวนี้แล้วเพราะเริ่มรู้ไทม์ไลน์แล้วว่าน่าจะไปมาช่วงมีนาแล้วค่อยกลับมาเล่นประเด็นนี้อีกครั้งก็เลยกลายว่าเป็นกระแสที่ตลาดคลายความกังวลไม่เล่นข่าวนี้ก็เทขายทำกำไรทองคำออกมาก่อนนะครับผมมองว่าเป็นไปได้ที่ทองอาจจะซึมลงไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะซึมลงไปได้อีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าไม่มีข่าวเล่นให้ขึ้นแล้วนะครับ
ครับผม และอย่างนี้ก็คือในมุมมองหน้า buy เราเนี่ยมันเปลี่ยนหรือยังครับพี่หรือว่าจะต้องไปเทรดเป็นหน้า sell แล้วไหมครับ หลายๆท่านน่าจะอยากทราบประเด็นนี้ครับ
ครับก็ในเหตุผลหลักตอนนี้นะครับเอ็นเอียงแล้วถ้าส่วนตัวผมนะข่าวที่จะทำให้ทองขึ้นได้เนี่ยอาจจะตอนนี้ยังไม่มีแล้วนะครับก็คือกระแสน่าจะเป็นเทขายทำกำไรและโยกฟันโฟไปถือสินทรัพย์อื่นที่ได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นแทนนะครับก็ผมมองแล้วว่าน่าจะเล่นอาจจะเป็น sideway down ลงไปนะครับทีนี้กรอบเดี๋ยวอาจจะต้องสไลด์เลยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเราจะเล่นได้สองแบบนะครับวันนี้ก็หลักๆเลยผมอยากจะให้ถ้าลงไปในแนวรับมันจะต่ำนะครับเรารอดัก buy ขึ้นมาได้แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นไปถึงแนวต้านเนี่ยอาจจะทำให้เราเล่น sell ลงมาได้สั้นๆดีกว่าฝั่งแนวรับเราก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นกรณี ถ้าราคามันลงเป็น sideway down ลงไปเนี่ยการรับ buy ในแนวรับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนราคาที่ถูกลงเรื่อยๆมันจะทำให้เราได้ช่วงทำกำไรฝั่งขึ้นได้ค่อนข้างเยอะกว่าครับ
โอเคครับ พูดง่ายๆก็คือว่าในระยะสั้นๆเนี้ยเทรดเป็นลักษณะ sideway หน้า sell ไปก่อน หลังจากนั้นค่อยไปหาจุดจังหวะในการทำหน้า buy กลับขึ้นมาแบบนั้นได้ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
และในส่วนของตัวเทคนิควันนี้กรอบราคาให้ไว้แถวไหนดีครับนักลงทุนน่าจะอยากทราบกันแล้วครับ
เอ่อในส่วนของเทคนิควันนี้นะครับ ก็กรอบของราคาที่ว่าเป็น sideway นะครับ หลักๆเลยผมมองไว้อะเอ่อถ้าเป็นทองนะครับ ราคาทองเลย จะอยู่ที่แนวต้านครับ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม นะครับ ในวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม จะเป็นแนวต้าน ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คือพูดง่ายตอนนี้ราคาณปัจจุบันมันพักตัวเป็นรูปแบบ triangle สามเหลี่ยมนะครับ อีกไม่นานไม่น่าเกิน สองสาม ชั่วโมง อาจจะเห็นราคาเนี่ยเลือกข้างแล้ว คือพูดง่ายว่าตอนนี้มันอยู่ตรงกลางในในกรอบแนวต้านแนวรับที่ผมให้เลย แสดงว่ารอให้มันเลือกข้างไปก่อน แล้วไปชิดด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเราจะเข้าออเดอร์ เช่น ถ้ามันทะลุแนวด้านบนขึ้นมาแถว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม อ่า เราจะทำการเข้า sell ลงมา แต่ถ้าเกิดมันลงมาก่อนนะครับ ในกรณี สาม ชั่วโมงที่ผมบอก มันลงไปแถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด อ่า เราจะเข้าคำสั่ง buy ขึ้นมานะครับ แต่กรณีถ้ามันเกิดผิดพลาด เช่น เรา sell ไปแล้วตรง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม แล้วมันยังเกิดขึ้นต่อนะครับ ผมแนะนำให้ stop loss ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม หรือ เอ่อ แต่ถ้าเกิดพอร์ตใครเนี่ยสามารถ manage หรือเหวี่ยงได้เยอะกว่านั้นนะครับ ก็เลื่อนเป็นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้ นะครับ stop loss จะให้สองนัยยะ แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่ง buy ที่เราเข้าไปแถว หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าเกิดราคามันเกิดลงมานะครับ เราจะ stop loss ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือผมให้ไว้แบบนี้ดีกว่าครับ
โอเคครับเรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับก็ก่อนจะจากลากันไปครับขอฝากประชาสัมพันธ์ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี อาจารย์พี่หมีตอนนี้เปิดรับนะครับสิ้นเดือนนี้เหลือแค่สามที่แล้วแอดไลน์มานะครับสวัสดีครับ